เรื่องของภัยธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายตามมาภายหลัง จังหวัดนครนายกก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติเหล่านี้นะครับ เมื่อเกิดพายุพัดกระหน่ำในหลายพื้นที่ แล้วก็มีความเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียว เราไปชมนาทีที่พายุพัดกระหน่ำและทำให้เกิดความเสียหายพร้อมๆกันเลยครับ
เวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานี้ เป็นช่วงเวลาที่การสอบเสร็จสิ้นของนักเรียนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย นักเรียนส่วนใหญ่ต่างทยอยกันกลับบ้าน บางส่วนก็นั่งเล่นอยู่ตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน เวลาผ่านไปสักพัก สภาพอากาศก็เริ่มแปรปรวน มีลมที่พัดมาพร้อมกับกลุ่มเมฆครึ้ม เหมือนปรากฏการณ์ตอนที่ฝนใกล้จะตก แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับฝนธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน
ทีแรกมันก็โล่งครับโล่งแบบเนี้ยมีแดดมีอะไรแล้วก็สักพักประมาณ5 โมงประมาณ5 โมง มันจะทะมึนออกมาเลย ทะมึนออกมาแล้วก็ยังคุยกันว่าคงไม่มาที่นี่หรอกเพราะที่เนี้ยมันแล้งไงมันแล้งมันก็พยายามไปพอไปปุ๊บทีนี้มันมีฟ้า เปรี้ยงสักพักฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลย ครับอย่างหนักแล้วก็ลมแรง มวนก็พอมันวืดเดียวฟืบภายในไม่ถึง1 วินาที5 วินาทีเนี่ยครับ ไวมาก
ลมเริ่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้น ทุกคนรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่กำลังจะเกิด จึงเร่งหาที่หลบภัยเพื่อความปลอดภัยของตนเอง เวลาเพียงไม่กี่นาทีจากลมฝนปกติก็กลับกลายเป็นก้อนพายุเมฆฝนที่โหมกระหน่ำอย่างน่ากลัว พายุลูกนี้ไม่ใช่พายุธรรมดาธรรมดาแล้วครับ ความรุนแรงของมันทำให้เราคาดเดาไม่ถูกเลยว่า ความเสียหายที่จะตามมาภายหลังนั้น จะเป็นอย่างไรเมื่อพายุลูกนี้ผ่านไป พายุ3ลูกในเวลาเพียง 5 นาที สิ่งที่หลงเหลือเอาไว้ ก็คงจะเป็นซากความเสียหายเอาไว้ดูต่างหน้า อาคารเรียนทั้งหลังเหลือเพียงแค่โครงสร้าง ส่วนตัวหลังคาก็ปลิวว่อนไปอย่างกระจัดกระจาย ห้องเรียนต่างๆ ก็ไม่เหลือสภาพของห้องเรียนเลย และก็ต้องบูรณะกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ
มันจะเป็นพายุหมุนนะมาจากทางด้านนี้เลยมาเป็นกินเป็นแถบเลยนะ ก็ดีที่โรงเรียนเราสอบเสร็จแล้ว นะแล้วก็เด็กก็ไม่ได้อยู่แล้วถึงตอนเย็นก็ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะเกิดความเสียหายมากมากกว่านี้เยอะครับในส่วนของห้องคอมพิวเตอร์ นะห้องคอมพิวเตอร์ห้องวิทยาศาสตร์ห้องโสตเนี่ยพังเสียหายใช้การไม่ได้เลยฮะเพราะว่า แรงจากลมแล้วก็มันทำให้อุปกรณ์ ICT เนี่ยเสียหายหมดเลยครับ
พายุดังกล่าวได้สร้างความเสียหายไปทั่วพื้นที่ตำบลบางสมบูรณ์ทั้ง 13 หมู่บ้าน หลังถูกพายุ 3 ลูกพัดผ่าน หลงเหลือไว้เพียงซากความเสียหายของบ้านเรือน กว่า 100 หลังคาเรือน ส่วนในอำเภอบ้านนา ตำบลศรีกะอาง ตำบลป่าคะ มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า 20 หลังคาเรือน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงไปประเมินความเสียหายและแก้ไขกับสถานการณ์เบื้องต้นแล้วครับ
มันโอ้โหบอกไม่ถูกครับ มันมาแล้วทีนี้ เก็บผมก็เก็บข้าวเก็บของนะครับไอ้พอผมรับซื้อของเก่าเขาอยู่ครับ แล้วหันไปหันมามาเหลือบอีกทีบ้านเจ้าของก็ บึ้มเลยเหมือนกัน
น่ากลัวมากเลย บ้านเนี่ยหวั่นเลยนี่โค่นลงมาโอ้โหบ้านหลังนู้นแทบจะพังหมดเลยจู่ๆก็วูบมาเฉยๆคือเราก็
มาเป็นลูก
มาเป็นพอเป็นช่วงๆของมันอ่ะ
หมดเลย
แล้วมันใช้เวลานานไหมครับ
2 ชั่วโมงอะจ้ะ
ตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานจากสมาชิกนะครับ บางสมบูรณ์เรามี 13 หมู่บ้านนะครับจาก 13 หมู่บ้านนั้น ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 50 หลังคาเรือน แต่มีการเสียหายเล็กน้อยบ้าง แล้วก็เสียหายแบบสิ้นเชิงอย่างที่เราเห็นนี้ก็ประมาณ 10 กว่าหลังถึง 20 หลัง เพราะตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มสำรวจเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยพอเราได้รับรายงาน 5 โมงกว่าๆแล้วพายุมันแรงมากอ่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วพอตอนกลางคืนเราก็ออกกันเลย พอหายเสร็จพอฝนหายสมาชิกก็บอกแล้วเราก็ตามกันไป ตามไปดูทีนี้มันกลางคืนก็เลยสำรวจความเสียหายไม่ได้เดี๋ยวเช้านี้เรากำลังเริ่มสำรวจกันอยู่ครับ
ผ่านไป1วัน นักเรียนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย ต่างก็มาช่วยกันเก็บกวาดความเสียหายจากซากปรักหักพังที่หลงเหลือ และพวกเขาก็หวังว่าห้องต่างๆที่เขาเคยเล่าเรียน มุมพักผ่อนที่เคยคุ้นเคยกับเพื่อนๆ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ จะกลับมาเป็นดั่งเดิมได้โดยเร็วคุณผู้ชมลองกลับไปชมภาพพายุครั้งนี้อีกครั้งครับ หากคุณผู้ชมต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่มีแนวโน้มในลักษณะแบบนี้ ก็รีบหาที่ปลอดภัยให้กับตัวเองโดยเร็วที่สุดครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะครับ เพิ่มการสังเกต รับข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรู้จักป้องกันตัว ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยครับ